รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มต้นก่อนเดี๋ยวดราม่าไม่พอฉันดราม่ากว่า
อุ้ย
อ่ะ
มากันทางดราม่า
แกงเหลืองปลากระพง
ในส่วนของไอซ์นะคะก็คือเป็นตำหลวงพระบาง
เราจะให้สลับเมนูของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
ฮะ
<laughs> ไงไง โอ้ยอร่อยอร่อย
สวัสดีค่ะตอนนี้พวกเราสองคน
ไอซี่กินยั่วค่ะ
หนูรีค่ะอยู่ในรายการกินกันปะ
กินกันป่ะ
ขอต้อนรับนะฮะยูทูบเบอร์สายกินนะฮะสองคู่แรกนะฮะที่มีรายการของเรานะไอซี่และหนูร
สวัสดี
สวัสดี
ี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
เอาแล้วไง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ
อะไรคือจุดขายของแต่ละคน
สำหรับตัวไอซ์นะคะจุดขายก็คือวลีเด็ดที่มาจากคำว่ายั่วยั่วจ้าคือดังมาจาก TikTok ค่ะก็เลยแบบพัฒนามาทำ
อืม
YouTube ก็เลยแบบปังปุริเย่ในระดับหนึ่งในยุคนั้นเพราะว่าไอซ์เป็นคนแรกๆเลยก็ว่าได้ที่
อืม
นำ ASMR กิน
ใช่
ASMR มาใช้ในไทยก็เลยเป็นความนิยมของเด็ก
คือ อะไรไอซี่มานะ
ก็คือใส่ไมค์แล้วก็
ใส่ไมค์เข้าไปในคอ
ใช่
อ๋อหมายถึงจะฝังไมค์เข้าไปในคอไว้ไม่ต้อง
อ่ะ
ก็คือมันจะมีเสียงกินที่แบบชัดมาก
อืม
เออเคยดู
มันผ่อนคลายสำหรับคนที่แบบว่าเครียดอย่างเงี้ยฟังก่อนนอนคือมันสามารถแก้เครียดได้
อ่ะเราล่ะจุดขาย
สำนุรีอยู่จุดขายก็คือด้วยความเป็นเด็กใต้บ้านๆค่ะก็ ช่องเขาจะเป็นการกินแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆเด็กใต้แหลงใต้พูดใต้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะมีวลีเด็ดเหมือนกันก็คือก๊อปเข้ามาอีกทีนึงก็คือเขายั่วๆจ้าของเราก็ร่อยร่อยเว้ย
อืม อืม อ่า แหมตรงมาก็ก๊อปเข้าไปอีกทีนึง
ก็ อีกทีนึงก็ร่อยร่อยเว้ย
คือมันก็ต้องมีจุดขาย
คลานตามกันมาใช่ใช่
ชีวิตทั้งคู่เปลี่ยนไปยังไงบ้าง
เปลี่ยนมากเลยค่ะเพราะว่าก็คือจากแต่ก่อนไอซ์ก็คือแทบจะใช้คำว่าไม่มีจะกินได้เลยเพราะว่าไอซ์เคยทำธุรกิจออนไลน์แล้วแบบว่าไม่ประสบผลสำเร็จไปกู้หนี้ยืมสินมาทำธุรกิจตัวเองแล้วเป็นหนี้แล้วทีนี้ก็เริ่มพลิกผันมาไอซ์ก็ทำกับข้าวลง
โอ้ นั่นไง
Facebook มั่งอะไรแบบนี้มันก็จุดประเด็นที่แบบว่าอุ้ยฉันรักในการรีวิว
เออ
ฉันรักในการทำกับข้าวฉันรักในอาหาร
เห็นไหม มันค้นพบในสิ่งที่ตัวเองชอบ
ใช่ค่ะหนูก็เลยเริ่มทำลงแอป TikTok แล้วเด็กเด็กชอบดูเด็กชอบดูแบบกินอาหารอร่อยแล้วแบบคึบคึบคึบเสียงกรอบ
เจ๊ เอ อ
อืม
อย่างเงี้ย
คือ
เด็กก็เลยบอกพี่ไอซ์ทำไมไม่ลองทำ YouTube ดูเผื่อมีรายได้อะไรแบบเนี้ยไอซ์ก็ลองทำดูพอทำแล้วมันก็ถือว่าโอเคประสบผลสำเร็จจนทุกวันนี้
เออ เนอะ ส่วนเราชีวิตเปลี่ยน
ส่วนหนูรี
หนูรี
ชื่อเดิมเลยอ่ะย้อนดีกว่าชื่อเดิม
ชื่อหนูหรือชื่อรี
ชื่อบอย
ว้าย แล้วก็กลายเป็นหนูรีได้ไงอะอะไรคือแรงบันดาลใจเป็นหนูรี
น้องบอย อ่ะ คือเดี๋ยวเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวดราม่าไม่พอฉันดราม่ากว่า
อุ้ย
อ่ะ
มากันทางดราม่า
ตอนแรกก็เรียนจบมาแล้วก็เรียนนิเทศศิลปากรจบมาปุ๊บหนูก็ทำเบื้องหลังอ่ะพอทำปุ๊บแล้วมันมีเหตุการณ์ว่าด้วยความเป็นฟรีแลนซ์นะคะแล้วพี่เอกกี้น่าจะรู้ว่าแบบว่าเงินเวลาเราถ่ายละครถ่ายอะไรเงี้ยกว่ามันจะได้6
อะไร ครับ โอ้
เดือน7 เดือนบางเรื่องเป็นปีกว่าจะได้เงินใช่ไหมล่ะบางเรื่องเป็นปีนี่ก็คือแบบเพิ่งจบใหม่แล้วก็แบบไม่มีตังค์กินข้าวทำไงดีไม่แล้วไม่กล้า
โอ้ แล้วกว่าเธอจะได้เหรอเบื้องหลังนะตอนนั้นเป็นเบื้องหลังนะ
ใช่เบื้องหลังก็กว่าจะได้เหมือนกันได้ช้ากว่าดาราอีกเบื้องหลังอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็แบบ
เป็นสตาร์ด้วยเหรอ
จะโทรไปขอยายโทรไปขอพ่อขอแม่ก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามี mindset ในหัวว่าเรียนจบแล้วจะไม่ขอเงินพ่อแม่
อ่ะ
จนวันหนึ่งก็คือได้ไป cast ซีรีส์ของ GTH มาเรียพลังพิสดารช่วงที่รอเปิดกล้องอีกเรื่องของช่อง3ตอนนั้นแบบเริ่มฮอตมันว่างทำไงดีว่าทำเพจดีกว่าแต่ว่าไม่กล้าออกหน้าตัวเองไงกลัว
อืม
เขามาจับหรืออะไรเงี้ยยังเขินอยู่
ยังเขินอยู่
เกินอยู่
ก็สร้างตัวการ์ตูนที่เป็นหนูหรี่ขึ้นมา
อ่า
เอ็นดูใช้ชื่อหนูหรี่เลยตอนนั้น
เป็น อีรี
แหมเรียกเพราะเชียร์เพราะเชียร์ หนูหรี่
ตอนแรกเป็นอีรีก่อนเป็นหัวแดงแล้วออกมาร้องเพลงนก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 แบบแซวคนจนตอนนั้นคำว่านกมันมากระแสว่านกอีนกแปลว่าโดนเทอะไรเงี้ยแล้วคนก็แชร์ไปแล้วคนก็บอกว่าแล้วคนก็อยากเห็นหน้าตัวจริงเราก็บอกว่าถ้าอยากเห็นตัวจริงนะแสน
โอ้
sub เมื่อไหร่อ่ะในภาย1 เดือนอ่ะที่จะออกมาเป็นตัวจริงเลย
ปุ๊บ แล้วแสนซับมา
แล้วมันก็ถึงแม่หนูไม่คิดว่ามันจะถึง
เฮ้ยมันถึงอะ
พอมันถึงปุ๊บก็แบบอ่ะออกมาเป็นตัวจริงแล้วต้องออกมาเป็นยังไงออกเป็นนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนผิดคาดการ์ตูนก็ออกมาสวยใช่ไหมไปหาซื้อวิกแดงมาตัดใส่เหมือนเป็นหนูหลีตัวนั้นแล้วคราวนี้เอเจนซี่โทรมาเริ่มมีงานแล้วแม่แต่ว่าตอนนี้ลูกค้าติดอยู่อย่างหนึ่งเลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นอีรีมันไม่ดีกับแบรนด์แล้วก็เด็กดูเยอะทำไงดีคะเอาได้เลยค่ะหนูเปลี่ยนให้เป็นหนูหรีได้ไหมคะอ่ะได้จบปุ้งดีลงานได้งานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมายาวมาเลยค่ะ
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้ทำยังไงดีคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสายยูทูบเบอร์สายกินมา
ค่ะ
คุณแม่ก็เลยมีเกมสนุกๆมาให้แข่งขันกันกติกาคือทั้งสองคนเนี่ยต้องแข่งกันรีวิวสิ่งของตามที่กำหนดมาให้
อ่า
อ่า
ภายในเวลา 30 วินาที
อืม
ใครรีวิวได้เด็ดดวงถูกใจคุณแม่จะเป็นผู้ชนะส่วนผู้แพ้เนี่ยโดนลงโทษโดยการกินพริกให้สาสมแก่ใจมา
อุ้ย
เปิดกันหน่อยนะฮะ
แหมเอกลักษณ์
โอ้โห นี่ของชอบเขาเลยอะ
เนี่ยของชอบหนูเลยเนี่ยสตอเนี่ย
จริงเหรอมาค่ะ
มา
ค่ะทุกคนขามาค่ะทานผักเพื่อสุขภาพกันนะคะสำหรับวางอยู่ตรงหน้าทุกคนนี้บอกได้เลยว่าไอซี่กินได้หมดแซ่บสะใจแน่นอนค่ะไม่เชื่อเดี๋ยวไอจะมากินให้ทุกคนดูค่ะ
การกินนะคะ
อืม
รีวิวค่ะ
น้ำลายแตกแล้วอะ
แบบเปรี้ยวสะใจมากค่ะทุกคนค่ะแต่ระวังแตกด้วยนะคะกินเยอะๆอันนี้คือเป็นแบบว่า ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีมากบำรุงร่างกาย
อืม
เป็นไงฮะ
อร่อยไม่เชื่อลองดู
ไม่เอาค่ะไม่ลอง
คนละอันค่ะ
อืม
หมดเวลา เฮ้ยนี่มาทางเขาเลยนะ
ค่ะแม่
ไปทางหนูหรี่บ้างเชิญค่ะ
มาค่ะมาเลยค่ะว่าวันนี้มีผักมะไม้มานำเสนอค่ะโอ้ย ตกใจตกใจสตอค่ะนี่ของโปรดบ้านหนูรีเลยค่ะนี่เลยนะคะ
พลังเขาเยอะกันทั้งคู่เลยค่ะ
ควัก ทุกคนดูนะคะนี่ไม่ใช่สตอธรรมดานะคะเป็นสตอสีเขียวค่ะ
ปกติสีม่วง
ใช่ปกติสีม่วงเป็นสตอสีเขียวค่ะทุกคนค่ะนี่ไม่ธรรมดาบอกเลยว่าแกะเปลือกไม่เรียบร้อยแล้ววิธีการกินสตอที่ดีนะคะที่ถูกต้องนะคะเราต้องโยนเข้าปากค่ะทุกคนค่ะวิธีการกินนี่เลยขออนุญาตถอด face shield นะคะใครถ้าเกิดว่าเข้าปากได้แสดงว่าเป็นสตอที่ดีถ้าเข้าไม่ได้เป็นสตอที่เลวค่ะ1 2 3อ้าว
ต่อ
เลว นะเพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนนะพระมหาเทวีเจ้านะคะก็จะขอรีวิวสตอนี้นะคะโดยให้คุณไอซี่กินยั่วซึ่งเป็นเจ้าแม่แห่งการกินกินค่ะ
เดี๋ยว อยู่ดีให้เพื่อนกินยั่วด้วย
แล้วหนูดีก็กินค่ะ
เป็นไงฮะ
มันกรุบกรอบมีหนอนข้างในด้วยค่ะ
แล้วกลิ่นล่ะ
หมดเวลาค่ะวันนี้นะคะไหนๆมาแล้วเนี่ยจะให้รีวิวนะฮะน้ำปลาหวานคุณแม่เอกกี้นะฮะซึ่งเราไม่ใช้น้ำปลาเราใช้เป็นเกลือชมพู
ว้าว อ่ะ โอ
นะคะแล้วก็น้ำพริกปลาสลิดหมูฝอยพร้อมค่ะ
้คืออะไรอะคะ เขา น้ำปลาหวานของแม่เอกกี้นะคะดูสินี่โอ้ซีนมาอย่างดีบรรจุภัณฑ์แบบป๊อกปึ๊กป๊อกปึ๊กเลยดูดิ
โอ้ รุนแรงกับดิฉันมากค่ะ
แล้วเขามีสโลแกนด้วยนะครับน้ำปลาหวานแม่เอกกี้กินเป็นปีก็ไม่หมดค่ะ
อร่อย
ใช่มันเยอะมันให้เยอะ
ต้องกินช้าๆอร่อย
มันให้เยอะเขาให้เยอะก็เลยปีหนึ่งก็ไม่หมด
อ่ะ ลองชิมดูกับตายแล้ว
ฟักเข้ามาอย่างนี้โอ้โห เยื่อเขาเยอะนะภาษาใต้คือเยื่อเขาแน่น
รู้ดี
เป็นไง
ตีเพื่อนตลอดโอ๊ย คนอื่นไม่ได้กิน เอากลับบ้านไปเลยเอากลับบ้านเลย
อร่อยจะต้องซดอ่ะน้ำปลาหวานเพราะว่า
ใช่ไหม
หวานเผ็ดเค็มเปรี้ยวกำลังดีมากที่สำคัญคือไม่ใส่น้ำปลานะคะมีความหวานความเค็มมาจากเกลือชมพูจากหัวนมชมพูแม่เอกค่ะ ต่อไปค่ะ
คุณฮะต่อค่ะไอซี่
และนอกจากน้ำปลาหวานเขายังมีน้ำพริกแม่เอกกี้ด้วยค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวไอซ์จะมาชิมให้ดูนะคะว้ายน้ำพริกอร่อย
ค่ะ
น้ำพริกอะไรเอ่ยไหนก็กินอะไร
น้ำพริกปลาสลิดหมูฝอย
กินกับสตอหน่อย
ต้องมีติดบ้านค่ะ
อุ้ยหมูฝอยชอบกินหมูฝอยมาก
พวกเธอนี่
เหมือนเราหิวมากเลยเนาะ
เดี๋ยว เธอ
สงสัยกองไม่มีข้าวให้กิน
ทำให้ฉันเดี๋ยวก่อน
จริงไม่มีข้าวกินจริงนะโอ้ย
เธอทำให้ฉันเกรงใจ
อุ้ยอร่อยมาก
อร่อยอร่อยคือสองอย่างนี้ขายดีอยู่แล้วขายมา 2ปีแล้ว
แม่อันนี้หมูจริงหรือหมูปลอม
หมูฝอยจริง
อ๋อหมูฝอยจริงเนาะ
หมูฝอยลูก หมูฝอยทอดตั้งแต่ปีที่แล้วจ้ะแล้วก็มาขายปี
ขออีก
ถึงว่าล่ะกินติด
นี้จ้ะ
กินตุ่ๆ อร่อยทุกคน
ทุกคนโดยส่วนตัวคืออร่อยจริงเมื่อกี้คือเล่นทั้งหมดเลยนะคะ
น้ำพริกปลาสลิดหมูฝอย
ใช่ขายดีมาก
อยากให้ทุกคนได้ลอง
ลองค่ะอ่ะวันนี้นอกจากมารีวิวการกินแล้วคุณจะต้องมาโชว์ฝีมือการทำอาหารด้วย วันนี้ไม่มีบทลงโทษคุณเพราะคุณทำได้ดีมากทั้งคู่อ่ะและแบบผลิตภัณฑ์พี่ดูดีขึ้นมาเลยอ่ะขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากมาก
ก็คือดูดีดูดีดูดีจากกิ้งกือ
ดูดีขึ้นมาทันควัน
ดูดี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 ไปช่วงหน้าเลยค่ะไปทำอาหารค่ะ
ขึ้นมาทันทีขึ้นมาทำด้วย
เอ๊
แกงเหลืองปลากระพง
ในส่วนของไอ้นะคะก็คือเป็นตำหลวงพระบางนะคะวันนี้
ค่ะเราจะให้สลับเมนูของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
ฮะ
ยังไงยังไง โอ้ยอร่อยอร่อย
ปูหมูกระทุปูปะ
ยังนะคะ
ปะปูปะปูปะปูปะหมูกระทะปะปูหมูกระทุปูปะ ปะปู
นี่คือซิงเกิลใหม่ล่าสุด
ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะ
ของหนูรีเพลงชื่อว่า
หมูกระทะปะปูค่ะ
หมูกระทะป้าปู
หมูกระทุปูปะด้วย
<laughs> แล้วเรามีซิงเกิลไหม
ยังค่ะเพราะว่าเสียงลงทุ่งนาไปเลยค่ะ
ทำไมอ่ะ <laughs> วันนี้ทั้งคู่ต้องเข้าครัวแล้วไหวไหมคะ
ไหวก็ต้องไหวเพราะว่าวันนี้เราแบบว่า
ต้องไหวแม่
โชว์ฝีมือ
ใช่
แบบเต็มที่ให้คุณแม่ได้กินเลย
เมนูอะไรที่จะบอกเรา
ของหนูก็คือแบบเมนูจากเมืองทิพย์เลยจากพระมหาเทวีเจ้าก็คือแกงเหลืองปลากระพงหรือว่าภาคใต้เรียกแกงส้มนะคะภาคกลางเรียกแกงเหลือง
โอ้ ย ยากอ่ะ
ไม่ยากแม่เพราะว่าพริกแกงเนี่ยเป็นพริกแกงสูตรคุณยายเลยถ้าเกิดใครอยากสั่งซื้อก็เพจหนูรีเลยค่ะ
เอาเหรอ
ใช่
สูตรคุณยายเธอเหรอ
คุณยายเลยใต้แท้ๆเลย
วิจัดมาส่วนเรา
ในส่วนของไอซ์นะคะก็คือเป็นตำหลวงพระบางนะคะวันนี้
ฮะเพื่อความบันเทิงเราจะให้สลับเมนูของอีกฝ่ายหนึ่งค่ะ
ฮะ
<laughs> บอกขั้นตอนการทำกันเองนะคะ15 นาทีทำค่ะ
ไปบอกกันได้ไหมอันนี้พริกแกงใส่กะปิเราต้องเยอะนะอะไรเนี่ยหุ่น ไม่ใช่ไม่ที่ปอกนี่ที่สับอยู่ไหนอะ
มันทำอย่างนี้ไม่ต้องสับไอ้นี่เลยหาถาดมาใส่เลยนี่อย่างนี้เลย
อ๋อเป็นเส้นใหญ่เอาไปเลยไป
ใช่หลวงพระบางก็มาเลยอย่างเงี้ย
พี่ไอ้หนูทำไม่ได้อะมันไม่ใช่เส้นใหญ่แล้วอะ
แม่เอกไม่อยู่แม่เอกไม่อยู่
อุ้ยหอมหอมแล้วพริกแกงหอมแล้ว ระหว่างนี้หั่นสับปะรดก่อนเพราะเราต้องใส่สับปะรดก่อนไงเพราะเดี๋ยวมันใจนี่แม่
มันจะไม่ฉ่ำใช่ไหม
เดี๋ยวสับปะรดน้ำมันจะไม่ออกไงความหวานอะระหว่างนี้เราก็ใส่สับปะรดลงไปเลย ใส่น้ำมะนาวไปเลยอ่ะเปรี้ยวๆเลยแล้วหนูทำไงต่อแม่ใส่ในนี้ไม่ได้สิ
ไม่ได้ก็เอาออกเอาออกแล้วก็ตำใหม่
หุยแค่กลิ่นก็หอมแล้วเห็นไหมพริกแกงยายหนูน่ะ
เอออุ้ยหอมมากเลยหนูดีต้องรอให้น้ำเดือดก่อนค่อยใส่ปลาเดี๋ยวมันคาว
วิธีการทำส้มตำตำพริกกับกระเทียม ตำพริกกับกระเทียมหยอดเยี่ยมถึงใจมะนาวน้ำตาลน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บผามี กระเทียม
ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไป อุ้ยอย่าลืมใส่
แป้งนัวนะคะ
คนดี
หมูกระทะป้าปูหมูกระทุปูปะเท
แม่เอกไม่กิน
ให้เดือดไม่เดือดสักที ไม่เดือดเอาปลาลงไม่ได้นะคาว
ปลาไม่ได้มันจะคาวทันทีเลยอย่าลืมใส่น้ำตาลไม่ใส่เลยยังไม่ใส่น้ำตาลเลยทำไมเลือกเมนูนี้กูเหนื่อยตำ <laughs> ฮะ
พอแล้วพอแล้ว
ตอนนี้มีกระเทียมมีพริกแล้วใส่พริกแห้งหน่อยเนาะเพื่อความแบบหอม
เพื่อความหอมใช่
แม่เอกกินน้ำปลาร้าเปล่า
ต่อไปน้ำปลาร้า หรืออีกนิดนึง
แม่เอกไม่กิน
โอเคปีนิดนึง
กะปิด้วยเหรอไม่เอาไม่กล้ากินกะปิมันกะปิไอ้นี่ไม่เข้ากันหรอก
<laughs> กะปิไม่เข้ากัน <laughs> ของไอซ์แบบว่าอุ้ยทำแป๊บเดียวก็แบบน่ากินแล้วน่ะ
บอกเลย ก็กูเอาพริกแกงมาแล้วอะมันก็เสร็จแล้วอะ
<laughs>
พี่ไอมาช่วยหน่อย
มามีอะไรอีก
ใส่มะนาวไปแล้วเยอะแค่ไหนก็ไม่รู้
นี่ไงอาหารเลย
หนูว่าน้ำมันน้อยไปปะส้มตำอะ ใส่มะเขือด้วยเนาะแม่คือแบบทำตามแบบความรู้สึกเลยไม่เคยทำมาก่อนเลยส้มตำอ่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บหน่อย
เออน่ากินอยู่นะหอมอยู่นะ
แม่หนูไม่เคยทำอ่ะ
อะไรบ่นอะไร
หอมแค่นี้ก็หอมแล้ว
แม่ดูของหนูสิน่ากินปะล่ะ
ไหน
ของหนูได้ยังไงฉันเป็นคนทำ <laughs> อ่ะขอชิมน้ำก่อนน้ำเหนียวไป
กินไม่เป็นน่ะ
ได้ไหม
ทั้งคู่เนี่ยสายกินใช่ไหมนางชอบชวนกันไปทำบุญด้วยนะคะ
ใช่
ไปที่ไหนบ้างคะ
ล่าสุดไปพม่ามาเนาะก่อนโควิด
ใช่ค่ะ ก่อนโควิดก่อนโควิด
อ๋อเหรอที่ไปพม่า
อุ้ยอร่อยแล้ว
จริงเหรอมะนาวอีกนิดนึงหนูว่า
น้ำปลาอีกนิดนึง
นางกินคนละรสค่ะ <laughs> อีกคนหนึ่งขอมะนาวอีกคนหนึ่งขอน้ำปลาจ้ะ
เพราะว่ามันหวานนำมันต้องเปรี้ยวเค็มตาม
แล้วไปทำบุญส่วนมากไปทำบุญก็คือไปต่างประเทศหรือในประเทศไทย
ในประเทศก็ไปค่ะ
ค่ะ
ไปกันบ่อยแค่ไหน
ถ้ามีโอกาสเราก็ไปเนาะ
อืมโอ้
แซ่บ อุ้ยแอบน่ากินอยู่
นี่ดูถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเรียบร้อย หน้าตาดีนะทั้งคู่เลยอ่ะ
เป็นไง
เป็นไง
ให้มะละกอกรอบน้ำปลาร้านัวถึงพริกถึงกระเทียม
เป็นไงเป็นไง โอ้ยอร่อยอร่อย โอ้ดูดิกินคำใหญ่น่ากิน
อืม
ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำการรีวิวฝีมือการทำอาหารของตัวเองและให้คุณผู้ชมเนี่ยนะฮะให้คะแนนในเพจเลย
ได้
ในเพจของรายการกินกันปะเลยนะฮะ
ค่ะ
ว่าชอบการรีวิวของใครโอ้ยตายแล้วมันคือศักดิ์ศรีอ่ะมันคือศึกแห่งศักดิ์ศรี
ทุกวินาทีคือการแข่งขัน
รายการนี้มันรายการเกมโชว์
<laughs> แล้วก็แพ้ชนะไม่ได้อะไรด้วยนะ
ไม่ได้อะไรด้วยงงมาก
<laughs> พร้อมค่ะของใครเริ่มต้นดีคะ
ของหลีก่อนละกัน
หน้าตาดีนะทั้งคู่เลยอ่ะ30 วิเช่นเดียวกันนะฮะเริ่มค่ะ
มาค่ะตำล่วงผาบางบายฝีมือคนตายอย่างนูรีนะคะบอกเลยว่าแซ่บร้อยกว่าคนอีสานทำอีกค่ะนี่กล้องไหน
เมนู นี้มาจากลาวนะ
เอาเหรอ
เป็นไง
เป็นไง
ให้มะละกอกรอบน้ำปลาร้านัวถึงพริกถึงกระเทียมร้อยค่ะร้อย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 เด็กๆออกร้อยแก่ไก่ห้อง
ไม่อร่อยก็ต้องบอกว่าอร่อยป่ะเพราะตัวเองทำ
ไม่ตัวเองทำก็ต้องบอกว่าไม่อร่อยได้ถ้าเกิดไม่อร่อยจริงๆมาอร่อยจริงๆทุกคน
แต่มัน นี่นะฮะ เอาละมาถึงไอซี่บ้างนะฮะ
อุ้ย มันแซ่บจริงนะไม่คิดว่าจะทำอร่อยขนาดนี้
มาทุกคนขามากินแกงเหลืองหรือแกงส้มใต้นะคะอันนี้ก็คือเป็นเมนูของพระมหาเทวีเจ้าเลยค่ะเดี๋ยวไอ้ขอชิมก่อนนะคะ
ไม่อย่าวีน
น้ำซุปคือแบบว่ามีความเข้มข้นมากคือเป็น เขาเรียกว่าอะไรน้ำพริกนะ
ใต้แท้ๆ
สูตรของคุณยาย
พริกแกง
ใช่
ซึ่งมีที่เดียวในโลกนะ
ได้มีที่เดียวในโลกจริงเหรอ
เพราะว่าคุณยายมีคนเดียวนะ
เออใช่ใช่ใช่
คุณยายจะซ้ำกันไม่ได้
ที่อื่นก็อาจจะอร่อยแต่ที่นี่บอกได้เลยว่าอร่อยกว่า
อืม
อุ้ยอร่อยมากเลยคือมันเข้มข้นน่ะ
ปลาเนื้อปลาเป็นไง
ปลากับเราอะไรข้าวกัน
แต่ดูแล้วแบบเนื้อนุ่มมากปลา
ยังไง ยังไง โอ้ยอร่อยอร่อย ลิ้นพัง
ลิ้นพังไปแล้ว
เข้มข้นมากเนื้อปลานุ่ม
ใช่ กูใช่ได้ไงกูยังไม่รู้เลย
มาดูในส่วนของสับปะรดด้วย
สูตรคือสูตรสลับกันไงช่วยกันไง
ต้องใส่สับปะรดเพราะว่าเพิ่มความเข้มข้นใช่ไหม
ถ้าสับปะรดหวานแปลว่าไม่ใช่แล้วสับปะรดต้องขม
เป็นไง อะไรอะร้อน
ระบบอัตโนมัติ
เฮ้ย
เด้งกลับอัตโนมัติ
มันร้อน
ลิ้นยังรับรสใช่ไหม
กูโชคดีมากที่กูชิมส้มตำ
เพราะว่า
อร่อยหวานฉ่ำ
อร่อย
เนาะ
หวานฉ่ำสับปะรดก็หวานฉ่ำ
จากสวนเลยจากสวนเลย
ใช่พอมาเจอน้ำซุปที่แบบว่าเข้มข้นน่ะ
เปรี้ยวเผ็ดเนาะ
มันอมหวานแอบชิมน้ำส้มตำก่อน
ปึ๊บ ยังไง
โอ้ยเหมือนได้ไปเที่ยวลาวเลยอะ
รส
ตำหลวงมาอุ้ยอร่อย
ความ
อร่อย
อร่อยไงกินไม่เป็นความประทับใจซึ่งกันและกันหนูรีบอกถึงไอซี่หน่อย
นี่อร่อยจริง
ก็พี่ไอก็คือเป็นพี่ที่น่ารักนะคะน่ารักมากๆแล้วก็
ขอบคุณค่ะ
ช่วยเหลือด้วยเวลาแบบมีอะไรแบบพี่ไอแชร์ให้หน่อยอะไรเงี้ยเขาก็ช่วยแชร์ให้แล้วก็บอกว่า 1,000จ้า
ช่วยส่งแชร์ให้อะไรแบบนี้
แล้วก็บอกว่า1 แชร์
1,000 จ้าเลี้ยงกูด้วยเลี้ยงกูด้วย
ค่าแชร์อะไรก็น่ารักค่ะเป็นพี่ที่น่ารักแล้วก็ให้คำปรึกษาเพราะว่าเขาคือมาก่อนอะเนาะเป็นพี่วงในวงการก่อน
ใช่เรา
แล้วทำไมตาต้องเหลือกออก
ไม่ได้ไปก๊อปอะไรเขา
เราไม่ได้ไปก๊อปเราไม่ได้ไปอะไรเขาเขากินเราก็อยากกินเราก็กินต่อเลยแล้วก็มีงานเราก็แย่งงานเขาก็ไม่ทำอะไรเรา
นี่คือประทับใจ ไม่แต่เขาน่ารักนะเขาไม่ห่วงวิชา
ใช่ ใช่
ค่ะสำหรับหนูหลีก็ไม่ห่วงวิชาเหมือนกัน
ไอซี่จ้ะ
อืม
ในส่วนของเพจไอซ์จนทุกวันนี้มีคนติดตาม 9.9 แสนแล้วเพราะส่วนหนึ่งก็คือมาจาก
โอ้ หนูรี
หนูหลีที่ให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหลังบ้านคือหนูหลีดูให้ด้วยไอซ์ซึ่งเป็นคนที่แบบว่าไม่มีความ
อืม อืม
โอ้
รู้ด้านนี้เลยก็ได้หนูหลีนี่แหละแบบไม่ว่าจะเป็น
ตัดต่อเนาะ
YouTube ไม่ว่าจะเป็นเพจไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้าต่างๆคือเรา
อืม เวลารับงานลูกค้ามาทำยังไงนู่นนี่นั่น่
ใช ก็ปรึกษาหารือกันในสายงานเดียวกัน
อืม
จริงๆสายงานเดียวกันต้องช่วยเหลือกันนะจะได้นำพาไปในแบบเนอะยิ่งแบบถ้ามาคิดว่าแข่งกันเนี่ยไม่มีประโยชน์เราแข่งกับตัวเองก็พอวันนี้นะฮะเห็นทั้งคู่รักกันแบบนี้นะฮะเรามี
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ รักกันแบบนี้
gift set นะฮะจากคาปิชาโน่นะฮะเพื่อปากสะอาดและช่องฟันที่ดีใช้ยาสีฟันคาปิชาโน่มามอบให้กับทั้งคู่นะฮะไม่ต้องไปซื้อที่ต่างประเทศแล้วซื้อที่เมืองไทยนี่แหละ
อุ้ย เอาเขามีขายที่เมืองไทยแล้วเหรอคะ
ใช่ขายออนไลน์เจอ
โอ
ขอบคุณมากมา
กันได้เลย
้ขอบคุณ
กค่ะ
นะฮะ
มากค่ะพี่เอก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไหนๆเธอสายกินใช่ไหมวันนี้มีอาหารเกาหลีรส
อุ้ย
อุ้ย
พาไปกิน
ไปะเดี๋ยวนี้เลย
อ่ะวันนี้เราจะมารีวิวอีกร้านหนึ่งก็คือร้านชินบิบาร์นะฮะขอต้อนรับคุณเอครับผม
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสัดีค่
บ
สวัสดีค่
ะ
คุณเอจริงๆแล้วไม่ได้มีคนเดียว
ะ
มีน้องชายทำด้วยค่ะ
น้องชายก็คือคุณเมฆซึ่งคือเป็นคนทำถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่เป็นเชฟมือหลักของร้านเลยค่ะ
แต่ว่าให้คุณเอแนะนำก่อนอาหารวันนี้มีอะไรบ้าง
อ่ะแต่งหน้าอยู่ ค่ะ
ได้ค่ะที่เป็น recommend ของทางร้านก็คือมาม่าซอสเผ็ดเกาหลีค่ะแล้วก็เป็นเนื้อวากิวนะคะย่างโซยุค่ะ
โอ้โห ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นหมูย่างซัมจังนะคะ
ครับ
และนี้เป็นปลาหมึกยักษ์ผัดซอสโคจูจังนะคะ
ตอนนี้คุณเมฆมาแล้วฮะคุณเมฆ
อ่า
คุณแม่สวัสดีค่ะ
เชิญฮะ เชิญเข้ามาไปอยู่กับสาวๆ
อุ้ย
หิว
หิวว่ะ
หิวอาหาร
หิวไม่หิวเจ้าของร้าน
พูดถึงที่มาของร้านหน่อยชื่อร้าน
ชิมิบาเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยมาจากภาษาเกาหลีที่แปลว่าลึกลับมหัศจรรย์
อุ้ยต้องค้นหา
นะครับ
เหมือนหนูเลยลึกลับมหัศจรรย์
เออน่าค้นหา
อาหารถุงเข้าไปกินก่อน
นะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเกิดจากการที่เราเคยไปเกาหลีกันทุกคนเนาะส่วนใหญ่เนี่ยไปเราจะเห็นเป็นร้านอาหารเกาหลีแบบเป็นสตรีทฟู้ดนะครับเป็นเต็นท์แดงนะครับเขาเรียกว่าโพจังมาจา
คืออะไร สตรีทฟู้ด ครับผม
นะครับเราก็รู้สึกว่าบรรยากาศแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะมีในประเทศไทยแล้วบวกกับช่วงภาวะโควิดด้วย
อ่า
โอ้
คนไปเที่ยวไม่ได้จริงไหม
อ่า
จริง
เราก็เลยยกกรุงโซลมาอยู่ที่ ร้านเลยนะอยู่ที่
กรุงเทพ
ใช่เทพ
กรุงเทพ นะครับ
พาทัวร์พาทัวร์
พาทัวร์เลยนะครับตอนนี้ช่วงนี้ครับสายเกานะครับหนังซีรีส์เกาหลีเนี่ยก็มันต้องเริ่มจากตัวนี้เลยนะ
ใช่
อุ้ยอะไรอ่ะ
ครับจะจังมายอนะครับมันมีดำนะครับ
จะจังมายอน
โอ้ดูดิกินคำใหญ่น่ากิน
รสชาติเข้มข้นมากนะคะ
เส้นนุ่มมาก
น้ำซอสคือแบบมีความเข้มข้นมีความหอมหอมเขาเรียกหอมซอสอะไรคะเนี่ย
ออมซอสของที่เป็นส่วนผสมของจามยอนค่ะ
จะมายอนะครับเป็น ของเราใช้สูตรเป็นผงนะครับแล้วเราก็ปรุงเพิ่มใช่เส้นเนี่ย
เส้นหนึบมาก
อร่อยเนาะ
เราก็
ๆอร่อยมาก
เด้งละลายในปากเลยเส้น
อันนี้พี่กินได้เลยป่ะ
ใช
กินได้เลยครับ
่
นี่ไก่ทอด
จิ้มซอสก่อนไหม
จิ้มซอสก่อนมามีนู่นนี่
นี่ครับนี่เป็นซอสเกาหลีของเรานะครับสูตรของเรานะครับเราทำจิ้มได้เลยจิ้มได้เลย
มีซอสเกา
นะครับ
หุย เดี๋ยวมีโอกาสอยากขอไปรีวิวที่ร้านนะคะ
ได้เลย
เธอ
ได้เลยค่ะ
นะครับได้เลยได้เลย
อร่อยมาก
ไหนแม่ไม่เชื่อหรอก
นะครับ
อร่อยเธอ
มา
น้ำจิ้ม
เขาบอกมีซอสไข่เค็มอันไหนไหนซอสไข่เค็ม
อ่าเดี๋ยวให้เชฟทำให้เลย
ซอสไข่เค็มอันนี้นะครับ
เขาบอกว่าจดสูตรจดลิขสิทธิ์เหรอ
ใช่มีที่ชินบาร์ที่เดียว
สูตรเฉพาะของเราสูตรเฉพาะของเรานะครับ
ฮะ
อันนี้จะเป็นซุปเต้าหู้นะครับที่เรา
ช้อนกลางมา
อุ่นอยู่
นี่ใส่ช้อนกลางเหรอ
ร้านอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่นนทบุรีนะครับตรงข้างเส้นรัตนทิเบศนะครับข้างๆเซ็นทรัลรัตนทิเบศเลยนะครับเป็นถนนเลี่ยงเมือง
อ่ะ
เธออร่อยจริงตอนนี้ feedback เป็นไงบ้าง
ถ้าไปหน้าร้านเนี่ยก็คืออาจจะต้องจอง
จองคิวเข้ามาก่อนจะดีกว่า
อุ้ย อุ้ยยังไม่ไปแล้วต้องจองคิว
อ่า
รอเล่น
เดี๋ยวปิดร้านให้เลยนะเอา
อุ้ย
สั่ง delivery ได้ไหม
ได้ครับ
สั่งได้ค่ะมีครบเลยค่ะมีทั้ง
อุ้ย
LINE MAN Gojek Grab นะคะแล้ว
อืม
ฟูแพนด้ามีไหม
ก็มีโรบินฮูด foodpanda มีครบทุกค่ายนะคะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ปังมาก
อันนี้คืออะไรคะนี่
ใช่
ตรงนี้ตัวคิมมารีครับจะเป็นสาหร่ายห่อวุ้นเส้นนะครับทอดนะครับนี่อันนี้อยากให้กินนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็น
อ่าได้ค่ะอันนี้มีกินนี้ก่อน
อะไรฮะ
นะครับ
หมูย่าง
หมูย่างซัมจังนะครับตรง
ตำสั่งค่ะ
นี่
นี้ก็เป็นเมนูขึ้นชื่อของเรานะครับผม
อ่าตะเกียบตะเกียบ
สลายบวกเส้นนุ่มเด้งมาก
ใช่
อุ้ยแล้วเขามีแบบว่าโรยงาด้วยนะคะแบบเคลือบงา
ใช
ใช่
ขาวเราตามไปรีวิว
เมนูเด็ดอีกอันหนึ่งคือที่จะนำเสนอก็จะเป็นเนื้อย่างโชยุค่ะ
ใช่ต้องตามไปกินแล้ว
ไหนคะ
ทางเชฟก็ได้เลือกเป็นเนื้อย่างวากิวเข้ามาทำ
ใช่นะเป็นวากิวไทยนะครับผมแต่
อ่ะ
ก็คือเกรดดีครับลายสวยนะครับทำแบบไม่สุกมากนะครับ
เราไม่ได้กิน เป็นไงไอซี่
โอ้
อืม
มีความนุ่มเด้ง
นะครับแล้ว
นี่ค่ะข้าวค่ะ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
หัวไชเท้าลองเราก็ดองเองด้วยนะครับผม
มากอร่อย
หนูว่าเอาเก้าอี้มาดีกว่ามานั่งกินเป็นจริงเป็นจังอร่อยจริง
บอกเลยวันนี้ได้ชิมหลาย ๆ เมนูอร่อยทุกเมนู สามารถไปสั่งกันได้เลยตามที่เราแนะนำกันนะฮะ
ค่ะ
คุณเมฆคุณเอฝากร้านหน่อยครับ
ได้ค่ะ ก็ฝากร้านชินบิบาด้วยนะคะ ร้านอาหารเกาหลีสไตล์โพจังมังจานะคะ ร้านก็ตั้งอยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์30 นะคะหรืออยู่ติดกับห้างเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะคะ
ใช่นะครับผม
ร้านเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึงเที่ยงคืนนะคะ
ครับ
ใช่นะครับ
มีเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็หรือว่าติดตามรายละเอียดนะครับผ่าน Facebook Fanpage ของเรานะครับผมก็คือสามารถเขียนได้เลยนะครับชิมิบาร์นะครับภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะเจอร้านเราได้เลยนะครับหรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้
อืม
อ่า
นะครับอย่างที่แจ้งไปไม่ว่าจะเป็น Food Panda Grab นะครับ Line Man นะครับ
เรามีครบค่ะ
Robinhood นะครับ Gojek มีครบหมดเลยนะครับได้สะดวกสบายนะครับหรือติดต่อที่เบอร์โทรศัพท์
ครบ
ได้ค่ะเบอร์ศัพท์เบอร์ 092 นะคะ 258 0208 ค่ะ หรือติดต่อทางช่องทาง LINE แอดของทางร้านได้นะคะ เติมแอดแล้วก็พิมพ์คำว่าชินบีบาร์ก็เจอแล้วนะคะ
อ่ะไปทานกันเนอะวันนี้ขอบคุณนะฮะ
ค่ะ
คุณเอสคุณเมฆด้วยนะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
กินกันปะร้านนี้เองพี่ confirm
นี่เอกกี้ นะคะ
ส่วนไอซี่กับหนูรีฝากเพจหน่อยครับ
ใช่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามของ IC ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจหรือแอป TikTok ช่องทางต่างๆ คือ IC กินยั่วหมดเลยค่ะ ขอฝากผลงานด้วยนะคะ รีวิวอาหารค่ะ
ของหนูรีนะคะก็
หนูรี
YouTube Facebook TikTok หนูรีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขอฝากซีรีส์ด้วยนะคะ
อู้
เดือนหน้าจะได้ดูแล้วปลาบนฟ้าช่อง
โลเลิศ
GMM 25 นะคะ แล้วก็
ช่องเรานี่แหละ
ใช่ใช่แล้วก็เพลงด้วยค่ะหมูกระทะปะทุค่ะไปฟังด้วยนะคะ
เฮ้ยรถนะฮะ และคุณผู้ชมท่านไหนนะฮะอยากมาออกรายการแบบนี้นะฮะเอานำอาหารร้านคุณมาออกเนี่ยก็สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถติดตามรายการย้อนหลังนะฮะคลิปเบื้องหลังภาพสนุกๆนะฮะใน Facebook IG TikTok Twitter นะครับ TREC Channel นะฮะแล้วก็ YouTube นะฮะกด subscribe ได้เลยนะครับ TREC Channel นั่นเองนะฮะพบกันใหม่เสาร์หน้า 10:30 น.ทางช่อง GMM 25 วันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อน สวัสดีคร
สวัสั
บ
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
บ๊ายบาย